สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมอบปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรีครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้เทศบาลเมืองลพบุรีโดยปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้ารับโล่ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรีครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอัยการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมอบให้นายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย โดยก่อนเริ่มการประชุมนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการจ่ายเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยประจำจังหวัดลพบุรีให้กับครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนหนึ่งราย จากนั้นนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานมอบเกียรติบัตรให้แก่นักกีฬาในการจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบห้า พิษณุโลกเกมจำนวน สิบสาม ราย จากนั้นนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่ขอบคุณให้กับหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษาจำนวน สี่สิบสอง หน่วยงาน โดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นผู้แทนในการรับมอบและพิธี มอบพืชผักสวนครัว กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ในศาลากลางจังหวัดลพบุรีให้แก่หน่วยงานในจังหวัดลพบุรี เพื่อนำไปปรุงอาหารรับประทานจำนวนสองหน่วยงาน จากนั้นเป็นการประชุมตามระเบียบวาระ โดยการประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการรายงานผลการดำเนินงาน และติดตามการขับเคลื่อน การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ได้แก่ ภารกิจด้านสังคม ภารกิจด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ และภารกิจขององค์กรอิสระจากหน่วยงาน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดลพบุรีเป็นต้นก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทำลายรังต่อที่ทำรังบนเสาหอกระจายข่าวสูงกว่า ห้า เมตร ที่ชุมชนร่วมน้ำใจหนึ่ง หลังจากที่ตัวต่อออกทำร้ายคนในชุมชนบาดเจ็บหลายรายครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้า สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทำลายรังต่อที่ทำรังบนหอกระจายข่าวที่ชุมชนร่วมน้ำใจหนึ่ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีได้เดินทางไปถึงพบว่าที่ยอดเสาหอกระจายข่าวของชุมชนร่วมน้ำใจหนึ่งที่สูงกว่า ห้า เมตร มีตัวต่อมาทำรังขนาดใหญ่และมีตัวต่อบินออกมาจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ไปถึงได้ทำการขอรับการสนับสนุนรถกระเช้าจากงานไฟฟ้า สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีและร่วมกันทำลายรังต่อดังกล่าวได้มีการ กันประชาชนในชุมชนให้ออกห่างจากในบริเวณดังกล่าว ป้องกันอันตราย ตัวต่อที่แตกรังมาต่อย จากนั้นเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ใส่ชุดป้องกันตัวต่อต่อยอย่างมิดชิด ก่อนที่จะขึ้นกระเช้า และใช้ไฟรนรังต่อบนยอดเสาหอกระจายข่าว ในขณะที่ตัวต่อแตกรังและบินมาเกาะตามตัวเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อจะต่อสู้และทำลายเจ้าหน้าที่ แต่ทำอะไรเจ้าหน้าที่ไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่มีชุดป้องกันอย่างดี จนเจ้าหน้าที่สามารถไล่ตัวต่อออกไปได้โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นได้ใช้สเปรย์กันยุงฉีดไล่เพื่อไม่ให้ตัวต่อกลับมาทำรังที่เดิมอีก ซึ่งขณะที่ปฏิบัติงานนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี และประชาชน ได้รับอันตรายแต่อย่างใด โดย นายประหยัดอยู่โต ประธานชุมชนร่วมน้ำใจหนึ่งได้กล่าวขอบคุณนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีที่มีความห่วงใยประชาชน และได้ส่งเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีมาทำลายรังต่อ เพราะในชุมชนมีประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากและที่ผ่านมาตัวต่อก็ออกมาทำร้ายประชาชนที่ขี่รถไปมาในบริเวณดังกล่าวได้รับบาดเจ็บไปหลายรายทั้งนี้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีได้เตือนประชาชนทั่วไปว่าหากพบเห็นรังต่อหรือสัตว์ปีกที่มีพิษเช่นผึ้งแตนมาทำรังทางบ้านหรือในชุมชนควรออกห่างห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดโดยเฉพาะตัวต่อถือว่ามีพิษร้ายแรงเพราะหากคนที่แพ้ถูกต่อยแล้วอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้และหากถูกทำร้ายควรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาทำลายรังเพื่อความปลอดภัยห้ามทำเองโดยเด็ดขาดหากไม่มีความชำนาญมากพอครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าครับและในวันนี้สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์เนื่องโดยสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับสมัครพนักงานดังนี้ แม่บ้านจำนวนสองอัตรา นักการพันโลงจำนวนสองอัตราซึ่งทั้งสองตำแหน่งไม่จำกัดวุฒิการศึกษาหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันและเวลาราชการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิศกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ